All video content is for entertainment purposes only. All characters and events are fictional and are not intended to cause any harm to others.
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือ
ลูกชายดิฉันตั้งใจว่าจะเรียนหมากล้อมเพิ่มค่ะ หมากล้อมหรือคะ คิมเรียนเสริมหลายอย่างเลย มีอะไรบ้างหรือคะ ก็มีภาษาญี่ปุ่น เปียโน เทควันโด ว่ายน้ำ แล้วล่าสุดก็คือหมากล้อมทั้งหมด 5 อย่างค่ะ โอ้โห ยอดไปเลยนะคะ ลูกดิฉันเรียนวาดรูปอย่างเดียวยังบ่นว่าเหนื่อยเลยค่ะ
แหม
เรียนแค่อย่างเดียวจะพอหรือคะ สมัยนี้ต้องเก่งหลายๆด้าน ไม่อย่างนั้นจะล้าหลังคนอื่นได้นะคะ คิมได้ข่าวว่าเรียนหมากล้อมเพิ่มเหรอ ใช่แล้ว นายก็น่าจะเรียนไว้หลายๆอย่างนะ ไม่ละฉันเรียนวาดรูปอย่างเดียวก็พอ อย่างเดียวเองเหรอ แล้วนั่นกล่องอะไรนะ รางวัลที่ได้จากการแข่งวาดรูปนะ
ว้าว
แข่งวาดรูปเหรอ สุดยอดเลย นายเรียนเสริมเยอะเลย นี่นาน่าจะเก่งหลายอย่างนะ ได้รางวัลอะไรบ้างไหม
ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
Multitasking in a limited amount of time may seem like a time saver, but in reality, it often leads to more mistakes and fatigue than usual. Whether it's studying multiple subjects at once or working on multiple projects at once. Find what interests you most and spend time on it seriously until you succeed. It may be easier and better than learning many things at once. If you want to learn multiple skills, prioritize and learn them by practicing them one at a time. Don't challenge yourself by multitasking, but do one thing at a time to be as efficient as possible. For today I have to say goodbye. See you in the next episode.
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด